จากสงขลาเราไปต่อกันที่ปัตตานีนะครับ ทางจังหวัดปัตตานีมีการเปิดใช้ทุ่นจอดเรือสำหรับเรือประมง เพื่อป้องกันการทิ้งสมอลงในแหล่งหญ้าทะเล บริเวณปลายแหลมตาชีอำเภอยะหริ่ง ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานเปิดใช้ทุ่นจอดเรือสำหรับเรือประมงเพื่อป้องกันการทิ้งสมอเรือลงในแหล่งหญ้าทะเล เพื่อความปลอดภัยของชาวประมงและนักท่องเที่ยว พร้อมนำเจ้าหน้าที่จัดเก็บขยะบริเวณชายหาดปลายแหลมตาชีตำบลแหลมโพอำเภอยะหริ่ง เพื่อลดขยะที่ตกค้างในระบบนิเวศป่าชายเลน ชายหาด และสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กับหน่วยงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ปัจจุบันนะครับชาวบ้านได้พึ่งพาทะเลและใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งอาหาร แหล่งท่องเที่ยวการขนส่ง พลังงานธรรมชาติ จึงทำให้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งชายหาดสัตว์ทะเลได้รับผลกระทบจากกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยเฉพาะปัญหาขยะทะเลส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและทัศนียภาพด้านการท่องเที่ยวครับ